ค่ะทุกคนมาชมบรรยากาศที่สวนนะคะ นี่ค่ะ นี่บักมี่ บักมี่ หน่อบักใหญ่เลยค่ะ ทุกคนเบิ่ง บักใหญ่ อันนี้ก็เป็นต้นบักทุเรียนค่ะ ต้นบักทุเรียน ทุเรียนปลูกได้ต้นนี้ปีกว่าแล้วค่ะ สิเข้า 2 ปีค่ะ ต้นนี้ทุเรียนค่ะ มันหักออกค่ะ มันซอดปุ๋ยค่ะ มันซอดปุ๋ย ซอดน้ำ ก็เลยหักออกค่ะ ก็เลยกำลังเต่งขึ้น กำลังยอดงามขึ้นนะคะ ทุกคนเบิ่ง นี่ค่ะ ต้นนี้ก็ป้ายยาค่ะ ป้ายยา ป้ายยาไว้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้ประมาณ 2 ปีเข้า 3 ปีค่ะ ต้นบักใหญ่กว่าหมู่เด้อค่ะ ต้นนี้ สูงค่ะ ว่าสิลองเอาหน่วยปีหน้าค่ะ ทุกคนเบิ่ง พุ้นนะคะ ต้นนั้นก็แม่น ทางนี้ก็แม่นค่ะ ต้นทุเรียนดินโพนค่ะ ของเชียงยืนค่ะ ต้นนี้ก็ต้น มันมังคุดค่ะ มังคุด ต้นมังคุดค่ะ นี่ค่ะ ปลูกกล้วยไว้แบบนี้ค่ะ ปลูกกล้วยแซมไว้ค่ะ แน่นอิกติ๊กเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นบักส้มโอค่ะ ต้นบักส้มโอ ปลูกไว้ใกล้ๆ กันกับต้นทุเรียนเลยค่ะ ปลูกไว้กลางๆ แถวกลางเลยค่ะ ทุกคนเบิ่ง นี่ค่ะ แถวกลาง พวกกำลังหาสายยางมาหดใหม่ค่ะ หดบ่เปียกเลย นี่ค่ะ อันนี้ก็ต้นทุเรียนต้น เอามาปลูกใหม่ค่ะ กำลังงามค่ะ ทุกคนเบิ่ง อันนี้ข้างใต้สวนนะคะ ข้างใต้สวน ข้างใต้สวนเป็นแบบนี้เลยค่ะ ข้างเทิงก็สิเป็นต้นลิ้นจี่ลำไยค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะคะ ทุกคน อันนี้มาเบิ่งต้นบักทุเรียนก่อนค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปเบิ่งต้นบักลำไยกับทุเรียนนะ เออ ต้นบักลำไยกับบักลิ้นจี่นะคะ เว้าผิดเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ส้มโอค่ะ ส้มโอบักม่วง อันนั้นก็มะยงชิดค่ะ หมากัดกัน อุ้ย หมากัดหมาข่อย ทุกคนไปก่อนนะคะ